This is the kingdom of Thailand. บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโหลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา หากทำได้เชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว สู้ไม่สู้ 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 เราจะสู้เพื่อปกป้องแผ่นดินไทยครับ เราคนไทยนะที่นี้ สาบานว่า จะปกป้องแผ่นดินที่บรรพบุรุษไทย เสียสละเลือดเนื้อสู้เอาไว้ด้วยเลือดด้วยชีวิตของเราครับ To Hun Sen, this is the kingdom of Thailand. Even Thai Prime Minister Paetongtarn leak military secret to you, but don't dare invade Thailand even inch, because Thai army and Thai people are brave and patriot. We will protect our homeland with flesh and blood. I will declare again, this is the kingdom of Thailand.
ฮุนเซน ได้ออกคลิปออกมาก็ดีแล้ว ทำให้รู้ว่า นายกรัฐมนตรีและครอบครัวของเธอ เป็นฝ่ายตรงข้ามกับคนไทยทั้งแผ่นดินใช่ไหมครับ พฤติกรรมแบบนี้ เขาเรียกว่าไส้ศึกใช่ไหม สมคบคิดกับต่างชาติ ทำให้เป็นปฏิปักษ์กับชาติไทย อย่างนี้ต้องติดคุกสถานเดียวครับพ่อแม่พี่น้อง พวกเราครับขอให้ประกาศพร้อมๆกันว่า เวลาของเธอหมดแล้ว ไปไป นรกจะลงโทษเธอ ใครที่คิดบังอาจ บอกว่าแม่ทัพของไทย เป็นศัตรูฝ่ายตรงข้ามของเธอ ไม่มีที่ยืนในประเทศไทยอีกแล้วอย่าว่าแต่เป็นนายกรัฐมนตรีเลย ว่าอาของเธอเนี่ยนะยิ่งลักษณ์เนี่ย ว่าโง่แล้วแต่นี่มันเลวร้ายกว่าคือสมคบคิดกับต่างชาติใช่ไหมครับ มันจะเป็นไปได้ยังไง พี่น้องทหารหาญเขาปกป้องแผ่นดินไทยใช่ไหมครับ แค่คำพูดนี้ที่บอกว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามมันคือประกาศตัวเป็นศัตรูกับคนไทยทั้งแผ่นดินไว้ และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เฉพาะนายกรัฐมนตรีคนเดียว รัฐมนตรีกลาโหมก็ด้วยใช่ไหม กองทัพเขาวางแผนไว้ดิบดีเสนอนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะขอทำต่อแต่ปรากฏว่ามันโทรศัพท์ลับไปบอก คุณเซ็นหมดเลยอันนี้ใช้ไม่ได้ใช่ไหม นี่ยังดีนะครับที่ฮุนเซนไม่รู้มันคิดอะไรเลยปล่อยคลิปออกมา แต่ผมก็ไม่บอกหรอกว่าขอบคุณฮุนเซนเพราะฮุนเซนก็คือหนึ่งในศัตรูของพวกเราใช่หรือเปล่า แผ่นดินไทย บรรพบุรุษไทยได้ปกป้องไว้ให้ลูกหลานไทยใช่ไหมครับ มีกี่หมื่นกี่แสนท่านแล้วที่เสียสละชีวิตปกป้องแผ่นดินไทยไว้ใช่ไหม พี่น้องครับตั้งแต่ยุคอยุธยา ถ้าเกิดไม่มีสมเด็จพระนเรศวรสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ผมเชื่อว่าคนไทยต้องพูดภาษาพม่าไปแล้วใช่หรือเปล่า แต่เพราะมีพระมหากษัตริย์ไทยและบรรพบุรุษไทยลูกหลานไทยถึงมีแผ่นดินจนวันนี้ใช่หรือเปล่า สมัยก่อนนะครับยังต้องมีรบราฆ่าฟันกันเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนเมืองแต่ว่าตั้งแต่กรุงรัตนโกสินทร์ไม่ต้องรบอีกแล้วเพราะว่ามีการแบ่งชาติแบ่งแผ่นดินชัดเจนใช่หรือเปล่า ฮุนเซนอย่าพยองไป กษัตริย์ของพวกแกเนี่ยนะ รัชกาลที่หนึ่งของประเทศไทยเป็นผู้สถาปนากษัตริย์เขมรครับพ่อแม่พี่น้อง และอย่าลืมว่า จอมทัพไทยคือในหลวงของเราใช่ไหมครับ ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีใช่ไหม ไม่ใช่รัฐมนตรีกลาโหมใช่ไหม นี่แหละครับทำไมทหารไทยถึงได้สละชีพเพื่อชาติก็เพื่อจอมทัพไทยของพวกเราทุกคนครับ ฮุนเซน ดังนั้น อย่าได้บังอาจที่จะมาบีทาดินแดนไทยนะครับ ไอ้ที่บอกว่ามาเต้นรำทำเพลงเนี่ยอย่าทำอีกอย่างเด็ดขาด ไม่ฉะนั้นทหารไทยก็จะตอบโต้อย่างถึงที่สุดใช่ไหม แล้วพี่น้องไทยก็จะสนับสนุนกองทัพไทยใช่ไหมครับ ขอเสียงตบมือให้กองทัพไทยหน่อยครับ เขาบอกว่าเวลาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นองค์เองเวลาของเธอหมดแล้ว ขอเสียงขานรับหน่อย โอเค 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 หมดเวลาเธอแล้วครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ